คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศของ 3 หนุ่มสุดฮอต เขมจิราต้องรอดค่ะ น้ำปิง เติ้ลและเฟิร์สวัน ที่ล่าสุดในวันที่ 12 พฤศจิกายน
ได้เดินทางมาร่วมเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัล HOWE Award 2025 ฉลองครบรอบ 13 ปี นิตยสาร HOWE แม้ว่างานนี้เก่งจะไม่ได้มาร่วมงานด้วย เพราะว่าติดงานอีเวนท์ที่โคราช แต่บอกเลยว่าความคิดถึงก็ทำงานหนักมากค่ะ
จับกูไว้จับกูไว้จับกูไว้
อยากระบายความรักฟังถึงทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในแสนจะเป็นห่วงจิตใจ
กลับไหมลูก ลูกอยากไปไหน
ดวงนี้ไม่รู้จะมีวันจะได้พบ
โคราชไม่ไหวแล้ว
อีกไหม ได้แต่แกล้งเอ้ยได้แต่กลั้น ได้แต่
คิดถึงอะไรครับ
หายใจ อยากบอกเธอไปทั้งที่ ไม่โอเคเลย
โอเคเลย <laughs> โอ้คิดถึงบางนาเหรอ บอกแบกคิดถึงบางนาเหรอ
ไปอยู่บางนาไปช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะถ่ายภาพด้วยกันดีกว่า ถ่ายภาพตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ได้เลยครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันวรรณกรครับ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับเก่งหฤษฎ์ได้ไหม ไม่มา ไม่มาวันนี้
ครูพลันไม่มาแต่ว่าวันนี้แก๊งวีแบแบบ้านโคกมา
ส่งโยนให้
สวัสดีจ้า
เออ เออ ถูกต้อง นั่นล่ะ สวัสดีครับ
ชื่นชอบผลงาน ทั้งสามคนมากๆครับ
ขอพี่วันเลย พี่วันพี่วัน
โอ้โหวันนี้ เท่มาก วันนี้ชอบลุคมากนะคุณพูดเป็นไงก่อน ชื่นชอบผลงาน ทั้งสามคนมากๆครับ
ไม่ต้องเศร้านะ
แล้วในกรณีนี้แบบว่าท่านประธานอสมคิดว่ายังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเข้าหน้ากันก่อนก็เวลานั่งคุยกันเนี่ยนะ ประชาชนเนี่ยก็ต้องมา ไม่ใช่หรออสมต้อง
ตรงนู้นไหมตรงโซฟานู้นไหม
อุ้ย ไปเรื่อย
เฮ้ยคนดูเยอะ
ๆคนดูอะไรอ่ะคนดูเยอะอย่าไปพูดอย่างนั้นคนดูเยอะจริงเขาต้องส่งประวันให้พี่แล้ว
แค่ได้รักเธอ
ไปไหนอุ้ย Seven Day Crazy เก่ามากเลยอ่ะ
เฮ้ยไปเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ย Seven Day Crazy
จริง
ดีแค่ไหน
เรารู้ได้ยังไง
น่าจะแอปไม่รู้จักไหม
อยู่บางช่วงเวลาเธอเข้ามาทำให้จบคงจะพบ
รู้ป่าวว่าทำไมพี่ถึงร้องได้ขนาดนี้ พี่ไปดูสองคนเขาร้องแล้วพี่ก็ฟิน
สองคนไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ดูแล้วเขาก็เอ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรขึ้นต้นตัวเต่าปะ
เออ
ที่มีคนหนึ่งสวยๆปะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
คนหนึ่งสวยๆเลยเหรอ
เอ้ย
ที่มีคนหนึ่งสวยๆปะ
เอ้ย
นี่คนหนึ่งสวยๆ
อย่าเลยฟินฟิน แต่อย่าเป็นน้องคนสวยละค่ะ อุ้ยมาแล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ